ขอโอกาสนะครับ อีกพระสูตรนะฮะผมไม่เคยผ่านนะเพิ่งมาผ่านตาที่เนี่ยครับ ที่ความประสงค์ของมนุษย์นะฮะ ตั้งแต่พระราชามีความประสงค์อะไรประสงค์ทรัพย์แล้วก็อธิบายยาวไป แล้วก็ สตรีประสงค์อะไรประสงค์บุรุษ มาพราหมณ์จนกระทั่งสมณะประสงค์อะไร อยากให้ภันเตอธิบายสักหน่อยครับ
ขัตติยาทิปะปายสูตร ขัตติยาเนี่ยก็แปลว่ากษัตริย์นะ ครั้งนั้นแลชานุสโสนิพราหมณ์ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาค ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว จึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เห็นไหมปราศัยก่อนนะ แล้วค่อยมาสนทนา คือถามสารทุกข์สุขดิบอะไปไหนมาอะไรยังไง อืมทั่วไปอะนะ ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ กษัตริย์ทั้งหลาย ย่อมมีความประสงค์อะไร นิยมอะไร มั่นใจอะไรต้องการอะไร มีอะไรเป็นที่สุด พระผู้มีพระภาคตรัสว่าพราหมณ์ ธรรมดากษัตริย์ทั้งหลาย ย่อมประสงค์โภคทรัพย์ นิยมปัญญา มั่นใจในกำลังทหาร ต้องการในการได้แผ่นดิน มีความเป็นใหญ่เป็นที่สุด แล้วเขาก็ถามต่อไปอีกว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็พราหมณ์ทั้งหลาย ย่อมมีความประสงค์อะไรนิยมอะไรมั่นใจอะไร ต้องการอะไรมีอะไรเป็นที่สุด พราหมณ์ ธรรมดาพราหมณ์ทั้งหลายย่อมประสงค์โภคทรัพย์ พราหมณ์ก็ยังประสงค์ทรัพย์อยู่นะ เห็นนะยังเนื่องด้วยกามอยู่ นิยมปัญญา มั่นใจในมนต์ พราหมณ์ก็ชอบท่องมนต์ใช่ไหม ต้องการบูชายัญ มีพรหมโลกเป็นที่สุด เหมือนกับมนุษย์ทั้งหลายทุกวันเนี้ย ทำบุญทำทานก็หวังไปเกิดแค่ได้เป็นเทวดาไปเกิดในสวรรค์ เพราะว่าไม่รู้ความจริงไงว่าเทวดาพรหมตายแล้วไปไหน เพราะเขาไม่รู้ไง แต่พระเจ้าในมีญาณอย่างรู้ แล้วก็นำความรู้ตรงนี้มาบอกพวกเรา แล้วเขาก็ถามต่อไปอีกว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็คฤหบดีทั้งหลาย คฤหบดีเนี่ยก็ผู้ชาย อันนี้เป็นวรรณะแพทย์ พวกมีการค้าขายเนี่ยนะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเรียกว่าคหปตานี แต่ผู้ชายเรียกว่าคหปติ หรือคหบดี ย่อมมีความประสงค์อะไรนิยมอะไรมั่นใจในอะไร ต้องการอะไรมีอะไรเป็นที่สุด พราหมณ์ธรรมดาคฤหบดีทั้งหลาย ย่อมประสงค์โภคทรัพย์ ผู้ชายทำมาหากินก็ต้องต้องการทรัพย์อยู่แล้วถูกไหม นิยมปัญญา มั่นใจในศิลปะ มั่นใจในศิลปะตรงนี้ก็คือมั่นใจในวิชาชีพที่ตัวเองศึกษาเล่าเรียนมา เพื่อที่จะนำมาประกอบอาชีพอะ ต้องการการงาน มีการงานที่สำเร็จแล้วเป็นที่สุด ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญก็สตรีทั้งหลายย่อมประสงค์อะไร นิยมอะไรมั่นใจอะไร ต้องการอะไรมีอะไรเป็นที่สุด พราหมณ์ ธรรมดาสตรีทั้งหลายย่อมประสงค์บุรุษ นิยมเครื่องแต่งตัว มั่นใจในบุตร ต้องการไม่ให้มีสตรีอื่นร่วมสามี มีความเป็นใหญ่ในบ้านเป็นที่สุด ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็โจรทั้งหลายย่อมประสงค์อะไร นิยมอะไรมั่นใจอะไร ต้องการอะไรมีอะไรเป็นที่สุด พราหมณ์ธรรมดาโจรทั้งหลายย่อมประสงค์ลักทรัพย์ อันนี้มันเป็นธรรมชาติของเขา พอเป็นโจรก็ต้องขโมยอ่ะ ย่อมประสงค์ลักทรัพย์ของผู้อื่น นิยมที่ลับเล้น มั่นใจในศาสตรา ต้องการที่มืด มีการที่ผู้อื่นไม่เห็นเขาเป็นที่สุด นะอันนี้คือธรรมชาติของโจร ส่วนข้อสุดท้าย ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญก็สมณะทั้งหลาย ย่อมประสงค์อะไรนิยมอะไร มั่นใจอะไร ต้องการอะไรมีอะไรเป็นที่สุด พราหมณ์ ธรรมดาสมณะทั้งหลายย่อมประสงค์ขันติโสรจะ ขันติคือความอดทนอดกลั้นนะนะ ส่วนโสรจะคือความสงบความเสงี่ยม ก็คือการสำรวมอินทรีย์นั่นเอง เราจะสำรวมอินทรีย์ได้มันก็ต้องอาศัยความอดทนอดกลั้น อดทนอดกลั้นต่อทุกขเวทนาอันเกิดจากร่างกายเหล่านี้ แล้วก็อดทนอดกลั้นต่อถ้อยคำอันหยาบคายอันว่าร้ายที่มากระทบหูเรา มันต้องอาศัยความอดทนก่อน แล้วมันถึงจะเกิดโสรจะคือความสงบเสงี่ยม มันเป็นธรรมะเนื่องกัน นิยมปัญญา มั่นใจในศีล ต้องการความไม่มีห่วงใย มีพระนิพพานเป็นที่สุด อันนี้คือธรรมชาติของสมณะคือผู้สงบ เป้าหมายของเขาคือนิพพาน ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญน่าอัศจรรย์เรื่องไม่เคยมีได้มีแล้ว คือท่านพระโคดม ย่อมทรงทราบความประสงค์ความนิยมความมั่นใจความต้องการและสิ่งที่เป็นที่สุด แม้แห่งกษัตริย์ทั้งหลาย แม้แห่งพราหมณ์ทั้งหลาย แม้แห่งข้าฤหบดีทั้งหลาย แม้แห่งสตรีทั้งหลายแม้แห่งโจรทั้งหลาย ย่อมทรงทราบความประสงค์ความนิยมความมั่นใจความต้องการและสิ่งที่เป็นที่สุดแม้แห่งสมณะทั้งหลาย ข้าแต่ท่านพระโคดมผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ข้าแต่ท่านพระโคดมผู้เจริญภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก แล้วเขาก็ขอถึงสรณะ ขอท่านพระโคดมจงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เขาก็เลยเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าขึ้นมาเลย
ขอโอกาสนะครับ ได้เห็นพระสูตรนี้ได้ฟังพระสูตรนี้ครับ ก็ทำให้เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าเยอะว่า พระองค์ตรัสรู้จริงๆรู้ละเอียดละออรู้ทุกอย่าง แล้วก็มันก็เป็นจริงก็อย่างที่เขาว่าแจ่มแจ้งนักนี่แหละครับ แล้วก็รู้จักพระด้วย ว่าพระประสงค์อะไรต้องการอะไรมั่นใจอะไรมีอะไรเป็นที่สุด
ใช่
คนไม่รู้ก็จะดูพระออกว่าพระเนี่ยดีหรือไม่ดีมั่นใจอะไร ถ้าผมมาพิจารณาตอนนี้ดูตามโลกตอนนี้นะครับ พระที่มีสมบัติเยอะๆมี อะไรมากๆเนี่ย ทรัพย์สินเงินทองไอ้ของอะไรนั้นเนี่ย ไม่มีประโยชน์กับพระเลย มีแต่เป็นทุกข์ทั้งนั้นเลย ไม่ได้ดีเพราะสมบัติเลย ทุกข์ทั้งนั้นเลยไม่มีประโยชน์